สนับสนุนโดย Attack Easy สะอาดชัวร์ไม่เปลืองแรงขยี้ กาแฟบัดดี้ดีนสลิมสเลน จิบบัดดี้ดีนสลิมสเลน สีเทอร์โบมาแรงแซงทุกสี
ค่อยๆเดินจ้ะค่อยๆเดินเดี๋ยวสะดุด
ห่วงบรรยายจังเลยอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วอ่ะค่อยๆ
ค่อยๆนั่งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
กี่คนละคะเนี่ย
อ๋อ นี่ลูกคนที่สองค่ะ
อ๋อ ที่ถามเนี่ยคือสามีอะค่ะ เอาล้อเล่น
ล้อเล่นอย่างนี้หน้าตบปากนะคะ
ใจเย็นใจเย็นจ้ะใจเย็น
น้องดัง
ครับคุณแม่
น้องดังอยากได้น้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจ๊ะ
แบบไหนก็ได้ครับคุณแม่
แล้วลูกอยากได้แบบไหนล่ะ
แบบไหนก็ได้ครับคุณแม่ แต่ถ้าไม่ลำบากคุณแม่จนเกินไป ผมอยากให้คุณแม่คลอดลูกหมาให้ผมสักตัวหนึ่งครับ เอาแบบขนหยิกๆด้วยนะครับผมชอบ
สนับสนุนโดย ยาริสสีดวงทวารหนักตราใบห่อมีชนิดเม็ดและชนิดแคปซูล คอตตอนบริสุทธิ์แบบไม่มีรอยต่อพรีเมียร์ซาติน พัดลมมิราประหยัดไฟเบอร์ 5 กาแฟมอคโคนาทรีโอเอสเปรสโซ่ ฉลาดซื้อฉลาดสวยด้วยอารอน ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นั่ง
มากันหน่วยๆรับน้ำอะไรดีอะค่ะคะ
อ๋อมีน้ำอะไรบ้างครับ
น้ำบูดูค่ะ
เดี๋ยวครับไอ้น้ำบูดูนี่มันน้ำอะไรครับ
อ๋อมันก็มีรสชาติเค็มๆเหมือนน้ำปลาค่ะคะ
เอาละถ้าอย่างนี้กลับเถอะ
ทำไมครับคุณท่าน
งานบ้าได้เลี้ยงน้ำปลา
นี่ไม่ไหวแล้วครับเค็มๆไม่ค่อยกินเดี๋ยวเป็นโรคไตอย่างอื่นมีไหมครับ
คุณขามีชาชักด้วยค่ะคะ
โอ้โห
ชาชักแล้วก็ขึ้นชื่ออยากกินครับอยากกิน
จะชักเองหรือให้ฉันชักให้อะค่ะคะ
เฮ้ย อ๋อชักอย่างนี้นะชงแล้ว
ปัญหาเยอะก็ไม่ต้องครับเดี๋ยวผมหาที่ชักเองครับ
นั่งนี่ก่อนนะคะ เชิญ
สุขสันต์วันเกิดคุณน้อง
ฮะ ประจวบ กินปากแกแล้วฉันจำได้
เบาๆสิครับ ผมมันยังเป็นผู้ชายทางแท่งครับ
แกแต่งตัวนี้ละ
ผมต้องปลอมตัวมาดิครับ เดี๋ยวไอ้นายดาวมันจำได้มันก็ทวงหนี้ผมสิครับ ผมคิดถึงคุณแม่มากเลยครับ
แม่ก็คิดถึงลูกแต่พยายามห่างๆหน่อย
ทำไมครับ
เหม็นไปหมดเลยลูก โอ้ลูกแม่ นี่แต่แม่ขอนะ
ครับ
อย่าไปบอกปานีนะ ว่าแกจะปลอมตัวมา อีนางนี่มันปากโป้งเข้าใจเปล่า ทักได้อะไรได้แต่อย่าไปบอกมันนะว่าแกเป็นใคร
บันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่
แกเป็นใครอ่ะ ฉันน่ะไม่ชอบป่าไม้เดียวกันนะคะคะ
นี่ คุณมนตรีทำไมคุณมาคนเดียวอ่ะแล้วคุณพี่ไปไหนอ่ะไหนบอกว่าเลิกงานแล้วจะมาด้วยกันไง
ก็คุณประจักษ์เขามีธุระครับเขาบอกเดี๋ยวเสร็จธุระก็จะตามมาครับ
คุณพี่มีธุระไปไหนอ่ะ
เขาไปบุคโลบางปิ้งสะพานขิงสะพานควายเกียรติไกรบางซ่อนสะพานดอนโอเดียนบางเทียนเวียนใหญ่สะพานใหม่บอนเมืองลำเหลืองสะพานขาวลาดบางโพครับ
แถวนั้นมีม้าด้วยเหรอคะ
เขาขี่ม้าไปไม่ได้หาซื้อม้าครับ ว้าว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 สเปคจริงๆขอเป็นคู่ควงได้ไหมครับ ผมชอบเหลือเกินผู้หญิงที่หน้าเหมือนลิงแสมเนี่ยครับ ผมชอบคุณจริงครับ
ไม่ค่ะ
ทำอะไร ฮะ ทำอะไรคุณมนตรี
เปล่าครับ
ปะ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 เปล่าเดี๋ยวปะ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 ตกเลย แหมเห็นผู้หญิงไม่ได้เลยนะชื่อสาหาแก่ๆอย่างนี้ยังเจ้าชู้อีกเหรอ
อ้าว อันนี้คุณเป็นแฟนกันเหรอครับ
ก็ใช่เจ้
เอ้าชอบแนวนี้เหรอครับ
ไอ้ใจจริงก็ไม่ได้ชอบหรอกคบไว้เป็นเพื่อนเล่นหมากรุกกับพ่อ
แกจำไว้นะน้องสาวฉันอำไพเนี่ยนะไม่ชอบคนเจ้าชู้และอีกอย่างหนึ่งฉันก็ไม่ชอบด้วยนะคนเจ้าชู้ให้อุตส่าห์ให้แกเนี่ยมาเป็นน้องเขยฉันแล้วนะ ถ้าแกทำให้น้องสาวฉันผิดหวังแล้วก็ฉันจะถอนงอกให้หมดหัวเลยมึง
เอาเลย อยากถอนงอกก็ตามใจทำไมกลัวเมื่อยแล้วก็ถอนเลย
โอ๊ยโอ๊ยตายแล้วตายแล้ว
อะไรกันนะฮะ จะบ้าอะไรไงเนี่ยเข้าไปในการมาใส่ของฉันเนี่ยแกขี่ม้าทำไมเอาม้าไปเก็บในคอก
โอ้ยจะมาบอกว่าพันตรีประจักษ์กับคุณหนูวนิดามาแล้วจ้า
จะมาแล้วไม่มาก็ไม่รู้เอาม้าไปเก็บในคอก
ว้าย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคนไม่ต้องตกใจ ฉันเพิ่งทำคอกม้าใหม่มันอยู่ในห้องนอนฉันเอง
คุณแม่ดูสิคะคุณพี่มากันนั่งนั่นด้วยอ่ะ
ปากได้ไหม
ทำไมคะคุณแม่
บอกให้ใจเย็นๆไงแม่มีแผนไง
แผนคุณแม่เป็นยังไงคะ
มานี่สิลูก ฟังทางนี้ทำ นี่จะไปกินอะไรก็ไม่ขยัน
อ้าวก็เมื่อกี้คุณนายบอกว่ามีแผนผมก็จะมาฟังกันนะครับ
แผนที่จะบอกนี่คือว่าฉันจะเปิดงานแล้ว
อ๋อ งานดีๆดิ
ฉันจะมาประกาศตรงนี้ไปยืนฟังตรงนู้นก็ได้
ได้
เอาละทุกคนฟังทางนี้นะ ฉันจะเปิดงานแล้ว นี่แม่เตรียมแผนไว้แล้ว
แผนของคุณแม่เหรอคะอะไรอะคะคุณแม่
ดูนี่สิ นี่ไง
แม่จะใส่ยานอนหลับใช่ไหม
ใช่เป็นแผนตัวไอ้บ้า
เขารู้กันสองคน
นี่คือยานอนหลับ
หนูว่าไม่ต้องใส่ให้มันดมก็สลบแล้วมั้ง
แผนของแม่มีอยู่ว่าแม่จะใส่ยานอนหลับในแก้วของพ่อใหญ่ หลังจากที่พ่อใหญ่กินเข้าไป พ่อใหญ่ก็จะหลับพอหลับปั๊บเธอก็อุ้มพ่อใหญ่ขึ้นไปบนห้อง
คุณแม่คะหนูเป็นผู้หญิงนะคะจะอุ้มเขาไปได้ยังไงอะ
ลากมันขึ้นไปก็ได้ลูกพอเข้าไปในห้องเสร็จสับเธอก็แก้ผ้าของพ่อใหญ่หมด พอแก้ผ้าพ่อใหญ่ออกหมดแล้ว
ฮะ กางเกงในล่ะคะ
ทั้งหมดเลย
อุ้ย
หลังจากนั้นหล่อนก็นุ่งผ้าเช็ดตัวพอพ่อใหญ่ฟื้นขึ้นมาหล่อนก็ทำเป็นร้องห่มร้องไห้
ทำไมเราให้ทำไมคะ
เหมือนเราเสียไปแล้วไงแกเอาสีแดงๆก็ได้ราดตามผ้าปูที่นอนให้แดงๆ
สีแดงๆราดทำไมคะหมายถึงว่าเรากินน้ำแดงหกอย่างนี้เหรอคะ
ไม่ใช่บริสุทธิ์หนูบริสุทธิ์
อ๋อ
เข้าใจไหมหลังจากนั้นพอพ่อใหญ่ฟื้นขึ้นมาเห็นหนูร้องห่มร้องไห้พ่อใหญ่เป็นสุภาพบุรุษเขาจะต้องรับผิดชอบแต่งงานกับหนู
แต่
นี่ยานอนหลับ ฉีกตัวมานี่ก่อนลูก แก้วนี้นะลูก
ค่ะ ให้เขามากินเลยไหม
ยังสิยังสิ
อ๋อ
เอาละค่ะทุกคน ฟังทางนี้นิดหนึ่งนะคะ
มีอะไรครับ
ฉันจะเปิดงานแล้วจ้ะฉันจะขอเปิดในการเต้นรำ
โอ้โห
อะไรอยู่ไหนเต้ มานี่มานี่เลย
มานี่แม่
อะไรคะ
เพลงที่ฉันให้เธอเตรียมไว้เพลงเต้นรำนี่อะไรบ้าๆบอๆอะไรฮะฉันเป็นคุณหญิงคุณนายฉันทำตัวอย่างนี้เหรอ
ไม่แม่ไอเพลงไม่เท่าไหร่แหละแม่นะบ้ากว่าเพลงอีกนะแม่
ฉันอายแขกนะ ประจักษ์อย่าพูดงี้ลูกแม่อายเขา
เต้นยังไงผมรับไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นเปลี่ยนนะคะ
เพลงเต้นรำ
แต่ให้ค่ะ
เคยต้องเคยเต้นกับคุณนายเขาหน่อย
นะ
ไม่เป็นไรป่ะไม่เป็นไรนะแม่
ดูว่าทำมันเอาดิทุกคนสนุกสนานเพลง
เอาเปิดเพลงใหม่ เอาเปิดเพลงนี้ใหม่
เพลงมา เต้น
เอาเพลงเต้น
ต้องเต้นกัน
ดูได้กัน
แม่
มาทางนี้ ใจเย็นๆใจเย็น
เอาเถอะคุณแม่ได้เวลาแล้วล่ะค่ะ
จ้ะเดี๋ยวแม่จัดการเอง
ได้
โอ้เหนื่อยเนาะ
แก้ว
ไปไหนแล้วคุณแม่วางไว้ตรงนี้หรือเปล่า
แม่ก็วางไว้ตรงนี้ไงล่ะ
นี่ ตายแล้วคุณแม่ นี่น้ำปานีเห็นแก้วน้ำคุณแม่ไหม
โอ้
ตรงนู้นน่ะ
หนูไม่ทราบค่ะก็เลยเอามารวมกันตรงนี้นะคะ
โอ้โห
สะเอะจริงๆเลย
อีกากาเดี๋ยวจะไปไกลๆเลยไป ไปแล้วไป
ค่ะ
ตายแล้วคุณแม่คะแล้วคุณแม่จำแก้วได้ไหมอ่ะ
แม่ก็จำไม่ได้ลูก
คุณแม่ลองดมดูสิล่ะ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จะชิม
ไม่ใช่ ใช่หรือเปล่า
แก้วนี้ก็ไม่มี
แก้วนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่นะลูก
อันนี้แน่นอนเลย
<laughs> ไม่ใช่จ้ะ เดี๋ยวแก้มนิดนึง จอบมากนะลูก
คุณนายครับ คือถ้าไม่รังเกียจในงานนี้แล้วก็ ขอให้คุณดาวเนี่ย
ครับ
มีส่วนร่วมในงานหน่อยได้ไหมครับ
ออกมาจากมุมมืดแล้วเหรอ
จวงมา
คุณแม่เหมือนอะไรตัวอะไรกับอะไร
เหมือนไก่
สิบล้อจะทับเกียรติหรือเปล่า
เป็นอะไรจวง
กลัวอะไรเต้นก็ไม่เต้นจ้องเป็นหมูอยู่เลย
พรหมลิขิตบันดาลชักพา
สนับสนุนโดย ชาตรามือ ชาดีๆสำหรับคุณเข้มข้นหอมอร่อยถูกใจผู้ดื่ม ดื่มทุกวันได้ประโยชน์ทุกวัน ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพร รสชาติดีมีประโยชน์ราคาย่อมเยา ซื้อได้ที่บิ๊กซีและคาฟูทุกสาขา เพิ่มคุณประโยชน์ให้กาแฟถ้วยโปรดของคุณด้วยกาแฟพลอยใสจากพลอยใสเฮลท์แคร์ ยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัวบำรุงโลหิต เมื่อไอใช้ยาแก้ไออาปาเช่สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
อ่ะเชิญดื่มกันหน่อยครับ Happy Birthday นะครับ Happy Birthday ครับ ดื่มได้เลยครับ แก้วนี้นะครับ
ไม่รู้อ่ะหนูก็จำไม่ได้อ่ะคุณแม่
ครับ อะไรนะครับคุณประจักษ์
แม่ครับขอผมเต้นรำกับแม่ แม่ แม่เป็นไร
คุณแม่เป็นไรอ่ะ
แม่ครับขอผมเต้นรำกับแม่สักเพลงนะครับ ในวันนี้เป็นวันเกิดของคุณแม่นะ
จ้ะจ้ะเดี๋ยว
ว้าว แม่เป็นไร
คุณนายครับ หมดแก้วเลยครับคุณนาย
จ้าหมดแก้วโชคดีนะจ๊ะ
ครับผม
แก้วนี้หรือเปล่า
ไม่รู้
ว้าวเปลี่ยนแล้วครับ
จะหาอะไร
ครับ เขาเก็บเลยไหมครับ
เก็บไหม
ล้างคอ
แม่ แม่
คุณนาย
แม่
คุณนายครับคุณนาย เอาเลยมาง่วงอะไรตอนนี้
ลูกเต้นอย่างนั้นลูก
ลูกนี้ แม่นี่จัก มาแม่มา
เอาจาก
จากครับแม่
เดี๋ยวแม่ขอเวลาแป๊บนะลูกนะครับ
ผม
ไว้
เป็นไร
ว้าว
โอ้มา
เอาวันนี้แม่ลูกได้เต้นด้วยกันโอ้โหสวยงามจริงๆพวกเรา
แม่มีความสุขไหมครับวันนี้ครับ มีความสุขไหมครับ โอ้โหทำไมแม่มาคอกแล้ว แม่
เฮ้ยคุณนาย
แม่ผมเป็นไรเนี่ย
คุณนายเป็นไร
นี่ใครก็ได้เรียกหมอที เร็ว
คุณนายเป็นไร
เรียกหมอเรียกพยาบาลให้หมด
เดี๋ยวไม่ต้องตื่นเต้นไปค่ะเดี๋ยวคุณแม่ไม่เป็นอะไรเดี๋ยวท่านก็ฟื้นค่ะ
ฟื้นอะไรเมื่อกี้หาวเห็นลิ้นชักก็เลยครับ
ลิ้นไก่
คุณนายเป็นอะไรคุณนายครับ
แม่ครับ
จักแม่ขอโทษ
อะไรนี่แม่เป็นอะไรครับเนี่ย
ก็ล้มไปเลยอ่ะ
อยู่แม่ล้มตึงลงไปเลยครับไม่รู้ตัวไหม
นี่นานขนาดไหนเนี่ย
ก็แป๊บเดียวเองครับ
เดี๋ยวคุณประจักษ์อย่าก้มเยอะเอา
ครับ ตายแล้ว
กระจายกันชัดๆ
ต่ำด้วยที่ต่ำด้วย
แม่เป็นไรครับ
งั้นแม่ยืนพูดกันเลยนะ
ยืนครับ
เป็นไรครับคุณนาย
ทีหลังไฟอย่าเอาใกล้มากนะ
ของคุณนาย
ไม่เป็นไรอยู่แม่ก็ล้มตึงไปครับ
แม่เหมือนแม่ง่วงอะลูก
แม่ไปทำอะไรมาแม่
ตายแล้ว แม่จำได้เดี๋ยวไอ้มนตรีนั่นแหละชนแล้วเกิดไอ้บ้า
เฮ้ยทำไมน้ำอะไรเนี่ยมันเปื่อนๆเนี่ยกินแล้วง่วงๆอ่ะ
นี่แสดงว่ามันต้องมีอะไรอยู่ในน้ำแน่นะ
คืออะไรเนี่ยฮะ
คืออย่างนี้แม่ขอโทษนะลุงนะ
อะไรครับแม่
แม่ใส่ยานอนหลับไปเองแหละ
เฮ้ย
แม่ใส่ไปทำไมอะ
เรื่องของเรื่องอะแม่วางแผนกับพี่สมัยอะแม่จะให้หนูว่ากินพอหนูหลับปั๊บให้อีพี่สมัยอะ จิกหนังหัวหนูขึ้นห้อง แล้วก็แก้ผ้าหนูหมด หลังจากนั้นพอหนูฟื้นขึ้นมา อีนี่ให้มันร้องห่มร้องไห้หนูเป็นสุภาพบุรุษอะหนูก็ต้องยอมรับ นะ
พอเถอะครับ หยุดตำหนิคุณแม่เถอะครับพี่ประจักษ์
กูเป็นใครอะ
อย่าพึ่ง
ไปที่เฮ้ยอะไรเนี่ย
ผมมันไม่ดีเองครับ
ไม่ดีอะไรอะ
ผมสร้างหนี้สินให้แม่กับพี่ประจักษ์เป็นคนรับผิดชอบ นายดาว ผมจะแต่งงานกับคุณวนิดาเองครับ
เฮ้ย หยุดไม่มีใครต้องแต่งงานกับใครทั้งนั้นแหละ คุณพ่อคะยกหนี้ให้คุณประจวบเขาเถอะนะคะถือว่าหนูขอเถอะ อย่าทำลายตระกูลเขาเลยนะคะ
ในเมื่อวันนี้พกลูกพ่อ วนิดาลูกพ่อขอร้องแบบนี้ ก็ได้สำหรับลูกพ่อ หนี้สินเราหายกัน แต่มีข้อแม่ ข้าขอลูกสาวข้าคืน
ไม่ได้ ผมให้วนิดากลับไปไหนทั้งนั้น
หยุดเถอะค่ะ
เพราะผมรักวนิดา
คุณอย่าโกหกอีกเลยนะคะคุณกลับไปหาคนรักของคุณเถอะนะคะ
คุณพูดอะไรเมื่อกี้คุณพูดอะไรนะ
บอกว่า คุณอย่าโกหกตัวเองอีกเลยกลับไปหาคนที่คุณรักเถอะนะกากะ
วนิดาพิสมัยนี่ไม่ใช่เนื้อคู่ของผมนะ คุณต่างหากที่เป็นเนื้อคู่ของผม คุณเนี่ยคือเมียภรรยาและแม่ของลูกผม
เป็นสะใภ้แม่นะลูกนะ
เฮ้ยอะไร
คุณแม่แล้วพี่สมัยแล้วค่ะหนูไม่ยอมนะคะคุณแม่
พอกันที ตระกูลมหาสวรรค์ฉันเนี่ย
มเหโอ้โห มหาศักดิ์มหาศักดิ์
มหาศักดิ์
มหาสวรรค์ไปทำไมรถติด
ตระกูลฉัน ไม่มีคนอย่างแก จำไว้ด้วย ออกจากบ้านฉันไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่เป็นแบบนี้เพราะมันเป็นคนเสี่ยมสอนแม่จริงๆแล้วแม่เป็นคนที่เบเบ้กับอนนเน่
ทุกคนเนี่ย ไม่มีใครหวังดีพี่สมัยเลยไม่มีใครรักพี่สมัยเลยไม่มีใครต้องการพี่สมัยเลย
คุณอย่าพูดอย่างนั้นสิครับ
ฮะ
แม้ว่าคุณจะไม่เหลือใคร แต่คุณมีผมนะครับ
นี่ ดูแลขามึงให้ดีก่อนเถอะ โอ้ย
พิสมัย เธอออกมาจากบ้านฉัน
เจียมตัว
แล้วไม่ต้องกลับมาเหยียบอีก ไม่มีทางที่ประจักษ์จะไปแต่งงานกับเธอ
ใช่
ไปซะ
ไปก็ได้
วนิดา นะลูกนะ อยู่ที่นี่เถอะ
นี่วนิดา คือฉันอยากรู้ว่าเธอรักฉันจริงหรือเปล่า
ยังต้องถามอีกเหรอคะ
คือฉันนะ อยากได้ยินจากปาก ทำไมอ่ะ
รอตายแล้ว
ฉันอยากได้ยินจากปากของเธออ่ะวนิดา
ฉันรักคุณค่ะแต่ว่าฉันปั้นไอติมไม่เป็นนะคะ
โอ้โห
ฉันไม่ได้เธอปั้นไอติม ให้ไปล้างถังไอติมก็พอแล้ว ตกลงไหม
เอาละในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมัน happy แบบนี้แล้วก็ เต้นรำมันสิลูก
เอาสิ
ปานี้
เปิดเพลงเปิดเพลง
ได้ค่ะ
คุณแม่เปิดฟอเลยครับ
อะไรวะ